พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
เมนูคั่วพริกเกลือนะครับเราคนไทยเนี่ยน่าจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีครับวันนี้ผมเลือกใช้เบคอนมาเป็นโปรตีนหลักครับเชื่อว่าน่าจะมีติดตู้เย็นอยู่กันแทบทุกบ้านอยู่แล้วนะครับนับว่าเป็นโปรตีนที่หลายๆคนมักจะติดใจกันนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยครับครับก็เดี๋ยวเราจะมาเจียวเบคอนกันก่อนนะครับสำหรับการเจียวเบคอนเนี่ยไม่จำเป็นต้องรอให้กระทะร้อนนะครับเราสามารถใส่ลงไปได้เลยนะครับ อันนี้ผมทำการหั่นเอาไว้นะครับเป็นชิ้นประมาณสี่นิ้วนะครับความยาว ตัวชิ้นที่ สีสวยนะครับเราก็เอาขึ้นมาพักไว้เลยนะครับ ในการทำเบคอนปริมาณเยอะๆแบบนี้นะครับวิธีที่เราจะสามารถลดระยะเวลาได้นะครับก็สามารถเอาไปเข้าเตาอบนะครับหรือว่าเอาไปทอดในเตาดีฟรายก็ได้เหมือนกันครับตอนนี้เบคอนเราใกล้จะเสร็จทั้งหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาซอยกระเทียมไว้รอเลยนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะลดไฟเบานะครับเราก็เอากระเทียมที่เมื่อกี้เราสับนะครับลงไปเจียวพอกระเทียมเราเริ่มสีเหลืองทองๆนะครับเริ่มจะกรอบแล้วเนี่ยครับเราก็เตรียมนะครับตักออกมาได้เลย จากนั้นนะครับกระทะใบเดิมนะครับตอนนี้มันก็จะมีน้ำมันนะครับเหลือเคลือบกระทะนิดหน่อยนะครับผมจะหั่นรากผักชีนะครับแล้วก็พริกจินดาใส่ลงไปคั่วนะครับซอยๆใส่ลงไปนะครับ ตอนนี้ผมจะตั้งไฟกลางๆนะครับแล้วก็เราจะผัดตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับให้มันแห้งซะก่อนพอตัวรากผักชีกับพริกจินดาของเรานะครับเริ่มแห้งนะครับมีกลิ่นหอมๆแล้วเนี่ยผมจะเอากระเทียมที่เมื่อกี้เราเจียวไว้นะครับใส่ลงไปแต่ว่าผมจะตักเฉพาะกระเทียมนะครับไม่เอาน้ำมันนะครับช่วงนี้นะครับเราจะใช้ไฟอ่อนๆนะครับคั่วไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันสุกหมดแล้วนะครับแค่ต้องการให้มันร้อนนะครับแล้วก็เข้ากันเฉยๆจากนั้นนะครับตัวเบคอนที่เราเจียวแล้วก็พักเอาไว้นะครับใส่ลงไปได้เลยนะครับ มาถึงขั้นตอนการปรุงรสครับก็ง่ายๆเลยนะครับวันนี้ผมใช้แค่เกลือแล้วก็พริกไทยครับคลุกให้เข้ากันนะครับ สำหรับเมนูนี้ตอนแรกตั้งใจว่าจะทำเป็นกับแกล้มครับแต่ว่าพอทำเสร็จออกมาแบบนี้ครับคิดว่า ไปกับข้าวสวยร้อนๆสักจานหนึ่งน่าจะเหมาะครับ
หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ